โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อทัตตชีโวเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี โดยมีประธานถวายพานธูปเทียนแพคือกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์ ส่วนประธานถวายพานพุ่มดอกไม้มงคลสองพานคือกัลยาณมิตร Thomas กัลยาณมิตรWandee Thaviu พร้อมด้วยกัลยาณมิตรด๊อกเตอร์Timothy D. Leathers และกัลยาณมิตรด๊อกเตอร์เพ็ญนภามานิตโชติพิสิทธิ์ ส่วนผู้น้อมนำพานดอกไม้มงคลนะคะก็คือครอบครัวยืนวานิชและครอบครัววินเทอร์ จากนั้นประธานในท่านประธานสงฆ์นะคะและคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเปิดกรวยสักการะหน้าแท่นสักการะหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโต กัลยาณมิตรฉวีวรรณชัยเสนาก็ได้อ่านกลอนบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์นำถวายผ้าป่า ส่วนพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยมีครอบครัวยืนวานิชและครอบครัววินเทอร์เป็นประธานปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พิธีถวายคิลานเภสัชมีกัลยาณมิตร Thomas กัลยาณมิตรWandee Thaviu เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์Timothy D. Leathers กัลยาณมิตรด็อกเตอร์เพ็ญนภามานิตโชติ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์เพ็ญนภามานิตโชติพิสิทธิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานกองบุญก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ